สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือ2 แอคคอร์ด มือ2นะครับนะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับนะวันนี้เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับพอดีเป็นหวัดด้วยนะครับ PM 2.5 ด้วยนะเล่นงานซะโอ้โห เสียงเปลี่ยนเลยพี่นะอาจจะฟังขัดๆหน่อยนะครับแต่ตั้งใจมารีวิวนะพี่นะครับคันนี้เข้ามาอีก 1 คันนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าอันนี้วันนี้อาจจะ รวบรัดสักหน่อยนะน่าจะอยู่มา 10 นาทีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Toyota Camry นะฮะ 2.5 Hybrid นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ ปี 2020 นะครับ เลขไมล์120,000นะฮะ รถหน่วยงานของบริษัทญี่ปุ่นนะครับผม นี่นะฮะ ก็ถือว่าได้เป็นสีขาวและสวยเหมือนเดิมนะสำหรับคันนี้นะครับ Camry กระจกเดิมทุกบานนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยเข้มด้วยนะ น่าจะมี 80 นะพี่นะ ผมบอกเลยว่า 80 แน่นอนคันนี้เข้มจริงๆนะครับ ติดฟิล์มมาสวยกระจกเดิมทุกบานนะครับ เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับนะฮะใครหาสีนี้อยู่นะครับให้ไวนะครับเหลือไม่กี่คันแล้วนะครับนะฮะรอบนี้นะครับนะเพิ่งมาด้วยนะฮะคันนี้นะครับ4697นะฮะทะเบียนสวยด้วยนะครับออกห้างอยู่1,639,000นะครับ1,639,000 บาทเพชรยนต์ขายอยู่ 879,000 บาทนะครับหายไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะครับนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะสำหรับมือสองนะครับนะถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับเข้าศูนย์เช็คระยะสวยๆนะฮะโอ้โหคันนี้ถือว่าสวยนะ แม็ก17 นิ้วนะครับยางได้เป็นปี 23 ด้วยนะฮะยางปี 23 นะครับ นี่สภาพอย่างนี้เลยพี่นะผมให้ดูรอบนอกนะครับนะใครสนใจให้ไวนะครับผมนะฮะ ก่อนหน้านี้ที่รีวิวไปนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นคันสีขาวนะครับตัวท็อปนะไฮบริดนะครับ พรีเมียมนะครับแล้วก็พรีเมียมที่เป็นตัวปี 21 นะครับแล้วก็ 2.5 นะครับถูกจองหมดแล้วนะพี่ <laughs> นะครับให้ไวเลยพี่ผมบอกแล้วต้องให้ไวนะครับนะต้องไวนะใครสนใจคันนี้ราคาผมว่าพอเอื้อมถึงอยู่นะครับแต่สเปคที่ได้มาผมว่าโอเคนะครับสำหรับในปี 2020 นะฮะกับตัวรองท็อปนะฮะราคาไม่แรงไม่ข้าม 900,000 ด้วย 879,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยพี่นะโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของภายในตัวรถกันครับ มาเข้ามาต่อในส่วนของภายในกันนะครับนะฮะคันนี้ภายในได้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับสำหรับตัวปี 2020 นะฮะและเป็นตัวรองท็อปนะครับเครื่องเป็นตัว 2.5 ไฮบริดนะแรงม้าที่ให้มา 211 แรงม้าถือว่าเหลือๆนะครับมาดูภายในกันนะครับแผงประตูด้านหน้านะครับนี่ นะครับผมดูว่าไม่ช้ำนะคันนี้เข้ามาสักพักหนึ่งนะครับอยู่ในระหว่างการปรับสภาพด้วยนะครับไม่ตรงเป็นอาร์คสวยๆนะครับซีลกาวเต็มทั้งฝานะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อพี่นี่เนี่ยสวยๆกระจกเดิมโตต้านะครับโอ้โหติดฟิล์มเข้มจริงๆพี่คันนี้นะครับฟิล์มหน้ามี 80 นะฮะกระจกเดิมนะครับออโต้ทั้ง 4 บานนะครับนะแล้วก็กระจกขึ้นลงปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับนะ memory seat มีมาให้นะครับ soft touch สวยๆครับนะฮะแล้วก็โครเมียมสวยๆตัวนี้ชุดแต่งนะฮะได้ไม่มีหลุดเลยนะครับถือว่าได้สภาพดี จุดขึ้นลงนะครับนี่นะฮะ ใส่ลักตัว Camry นะ แป้นเบรกนะครับนะยังค่อนข้างลึกอยู่นะสำหรับตัว120,000นะครับวันนี้ค่อนข้างดูแลดีนะ ยางรองพื้นนะฮะเป็นของตรงรุ่นนะครับของ Camry เลยนะครับเบาะสีสวยพี่นะฮะปีกเบาะไม่มีล้มนะครับนี่นะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับนี่นะถือว่าอยู่ในสภาพค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ตรงเท้าแขนนะครับกุญแจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เท้าแขนเป็น soft touch นะครับแล้วก็ ปรับเบาะนะครับเป็นไฟฟ้านะจากด้านหลังด้วยแล้วก็ปีกเบาะฝั่งนี้นะครับนี่ยังเห็นรอยยับอยู่นิดนึงนะ แต่ไม่ล้มนะครับปีกเบาะยังสวยอยู่นะคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับรถผู้บริหาร รถของหน่วยงานญี่ปุ่นนะครับบริษัทญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ไฟ ambient light นะครับมีมาให้แล้วก็ตกแต่งที่เป็นตัวเมลิเนียมหน่อยนะออกเป็นสีเงินเงินหน่อยนะครับที่วางแก้วมีให้2จุดนะใส่เยติได้นะครับหัวเกียร์นะฮะนี่อยู่ในสภาพนี้นะ หัวเกียร์นะผมชัดไหมอ่ะนี่นะมีรอยถลอกบ้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวจัดเก็บรายละเอียดให้ นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับตรงนี้เป็น wireless charger นะครับแล้วเชื่อมต่อต่างๆ ในส่วนของpower outlet นะครับ AUX แล้วก็ USB นะครับถุงเกียร์สวยๆ โหมดการขับขี่ Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับมีมาให้ EV Mode นะครับเบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับมีมาให้ปุ่มตรงนี้ สำหรับตัวรองท็อปนะ ฮะจะขาดตรงที่ตัวไฟเปิดปิดออโต้นะครับไม่มีปุ่มให้ แล้วก็traction control มีให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายฝาถังนะครับ มาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่า มาครับ 1 2 3นี่นะติดแล้วนะครับพวงมาลัยลงมาปกตินะครับเมื่อกี้นะครับนะสำหรับปี 20 กราฟิกจะขึ้นมาอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นปี 21 นะที่เป็นตัว minor change นะครับ จะเขียนคำว่า Camry ขึ้นมานะครับคันนี้ถือว่าโอเคนะเครื่องเดินปกตินะครับนะไม่มีฉุดกระชากเลย นะฮะมี ไฟเตือนที่เป็นตัวลมยางนะนี่ นะครับมีแจ้งเตือนลมยางอยู่นะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์ลมยางทั้ง 4 ล้อให้นะครับนะระบบที่เปิดอยู่นะครับมี Blind Spot Monitor Rear Cross Traffic Alert นะครับแล้วก็อีกอันนึงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับตัวนี้เห็นไหมยังปิดอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ 1 2 3ปึ๊บ เปิดไหม มาเปิดแล้วนี่นะฮะโอเคม่านหลังไฟฟ้านะสามารถเซตได้จากตรงนี้นะครับนะต่างจากรุ่นก่อนที่เป็นปุ่มปิดนะครับ ปุ่มปิดปุ่มเปิดได้เลย แต่ว่าถ้าเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเวลาเราถอยหลังเขาจะลงให้ออโต้อยู่แล้วนะครับนะฮะ นอกนั้นในเรื่องของ ตัวแจ้งเตือนนะฮะการออกนอกเลน แจ้งเตือน แล้วก็รักษาให้รถอยู่ในเลนนะครับแล้วก็ Adaptive Cruise Control ตัวนี้ยังไม่มีมาให้นะครับนะเพราะเป็นตัวรองท็อปนะครับเป็น Cruise Control เฉยๆนะครับนะเกียร์นะครับเป็น Paddle Shift นะครับนี่นะฮะเชื่อมต่อโทรสายรับสายนะสั่งการด้วยเสียงนะครับมีมาให้แอร์ปรับแยกซ้ายขวานะครับเป็น nanoe แล้วด้วยนะครับนี่ นะฮะ แล้วก็แอร์โซนหลังจะยังไม่มีนะ จะยังไม่มีมีอีกโซนหนึ่งแต่ว่าไม่สามารถปรับแต่งนะปรับอุณหภูมิ ปรับพัดลมได้นะฮะต้องใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะครับแอร์3โซนจริงนะครับแต่ด้านหลังปรับไม่ได้นะครับต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นนะสำหรับปี 20 นะครับผมนะฮะอ่ะดูกล้องหน่อย1 2 3กล้องถอยนะครับนะถือว่าชัดนะครับนะสองมุมมองนะ ตามสไตล์ของตัวรองนะครับมุมกว้างและก็มุมแคบ นะ ปรับมานี้เลยนะครับกระจกมองหลังนะครับตัดแสงออโต้นะครับมีบันทึกกล้องหน้าให้ด้วยนะ ฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ นะฮะ แผงบังแดดนะครับนะมีไฟมีกระจกให้นะแล้วก็ฝั่งนี้มีไฟมีกระจกให้นะครับหลังคาซันรูฟนะสวยๆนะครับผมว่าติดฟิล์มมาเหมือนกันนะน่าจะเข้มอยู่ดีไม่ดีอาจจะ80เหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะปึ๊บ โอ้โห พี่เอ้ยหน้า80เหมือนกันนะ <laughs> นะฮะหลังคาซันรูฟใช้งานได้ปกตินะครับนะฮะ80แน่นอนพี่นะครับติดฟิล์มมาค่อนข้างเข้มเลยนะครับนะถือว่าสวยสวยดีนะครับได้ความ เขาเรียกอะไร ได้ความเป็นส่วนตัวเนาะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของด้านหลังกันนะครับผมปิดเครื่องก่อนปุ๊บมา อ่ะไปดูกันต่อในส่วนของด้านหลังนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับเสียงผมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ด้าน <laughs> หลังแผงประตูนะครับมีม่านส่วนตัวให้นะแล้วก็กระจกขึ้นลงนะครับนี่นะฮะ ซีลกาวในทั้งฝานะครับ นะฮะยางเสียงแน่นๆนะครับกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อย ฟิล์มเป็นของลามิน่านะครับ กระจกเดิม แล้วก็ด้านหลังนะฮะนี่ อุ้ยด้านหลัง โอ้โหสวยอยู่นะพี่นะ ด้านหลังไม่ช้ำนะครับสำหรับตัวเบาะนะเท่าที่ผมดูนะครับนะมีจะเป็นฝั่งนู้นแน่นอนเลยพี่นะถ้าฝั่งนู้น ในเรื่องของการใช้งานนะมันจะมองเห็นอยู่นี่นะถือว่าใช้งาน ฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่งเดียวนะฝั่งนี้ไม่ค่อยยับเลยนะฮะถ้าเป็นฝั่งนั้นแน่นอนครับรถผู้บริหารแล้วก็มีคนขับให้นะครับนี่ ใช้งานถูกต้อง ตามวัตถุประสงค์ของตัวรถเลยนะครับยางรองพื้นนะครับเดิมๆของตัว Camry นะครับด้านบนเพดานสวยๆไม่มียันไม่มีขระนะครับล้อแม็กขนาด17นิ้วนะครับนะมีเซ็นเซอร์ลมยางให้ เป็นของดันลอปนะฮะปี 2023 ด้วยพี่นะครับ นี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ2023 นะครับยางเป็น215นะครับ นะ215 55 17นะครับยางเป็น17นิ้วนะครับแล้วก็ใช้อะไรด้านล่างนะสวยๆ นะครับ สะโพกสวยๆนะครับเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยนะด้านบนหลังคานะครับนี่นะครับ สภาพเดิมๆพี่นะสวยจริง กระจกโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยไล่ฝ้าไม่มีขาดนะฝาท้าย โคมไฟนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ เซ็นเซอร์ถอยมีให้4จุดนะด้านหน้าเป็น2จุด นะครับถือว่าเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ นะไฟท้ายนะใส่ลักตัวไฮบริดมาดู ยางอะไหล่กันหน่อยนะครับด้านท้ายนะฮะนี่ นะครับถือว่าเรียบร้อยอยู่นะ ไม่ค่อยได้ใช้งานหรือยังไงเนี่ย <laughs> ด้านท้ายนะครับ แล้วก็รางน้ำใต้กระจกนะครับสวยๆมีพวก เศษไม้อยู่บ้างนะครับเศษใบไม้นะลมมันแรงพี่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะซีลกาวเต็มทั้งฝานะครับ ลูบไปไม่มีสากนะด้านในนะครับโคมไฟไฟเป็นของไทโคยโตนะครับนี่ชัดไหม เนี่ยฝั่งนี้เหมือนกันนะครับลูโกเม็ดอาร์คสวยๆนะครับไฟ ไทโคยโตนะครับ ฉนวนกันเสียงแน่นๆนะไม่ตกท้องช้างนะครับแล้วก็จุดขึ้นลงด้านหลัง นะครับนี่ผมบอกว่าเขาไม่ได้ใช้กันเลยได้ไงนะครับมีนิดนึงนี่นะฮะอาจจะยกไม่พ้นละ <laughs> นะครับอาจจะยกไม่พ้นนะขูดไปนิดนึงนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะซีลทางมะพร้าวนะยังอยู่ นะครับด้านหลังอุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะครับบล็อกขันล้อนะฮะหูลากแม่แรงนะฮะไม้ขันแม่แรงแล้วก็นี่ยางอะไหล่ นะครับลายเดียวกับที่ใช้อยู่นะครับเท่ากับคันนี้ได้ล้อแม็กมา5วงนะฮะ สำหรับปี10 20 ปี20 18 19 20พอเป็นโฉม minor change นะครับด้านหลังจะถูกเปลี่ยนเป็น ล้ออะไหล่ที่เป็น ยางเขาเรียกอะไร ล้อกระทะนะครับแล้วก็หน้าแคบนะฮะในสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับเข้าใจว่าน่าจะประหยัดพื้นที่ เนี่ยนี่ ฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายนะพี่ดูจุดขึ้นลงเลยกัน นะฮะก็ถือว่าไม่ช้ำ นะครับ นายญี่ปุ่นก็น่าจะยกข้ามอยู่นะฮะ ไม่ขูดขีดเท่าไหร่นะครับแล้วก็นี่ มันกระจกเดิมโตต้านะครับกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยแผงประตูด้านข้างสวยๆนะครับ ไม่มีลักยิ้มเลยนะพี่นะพี่ดูนะครับเหลี่ยมคมสันสวยๆนะครับนะน็อตไม่มีขยับนะแผ่นเพจครับ ผลิตเมื่อเดือนกันยายนนะปี 2020 นะ Made in Thailand นะครับเลขเครื่องเลขตัวถังชัดเจนนะครับ นะฮะเบาะฝั่งซ้ายนะฮะ ปรับไฟฟ้านะฮะ6ทิศทางนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังและขึ้นเลื่อนลงนะฮะ แล้วก็ปรับพนักพิงจุดขึ้นลงฝั่งซ้ายนะครับนี่ นะฮะสวยๆไม่ค่อย ไม่ใช้ในงานนะครับผมว่าใช้กันด้านหลังมากกว่านะครับเป็นรถผู้บริหารแท้ๆเลย ไฟเมียไลท์ นะครับแผงประตูด้านหน้านะครับ ฟิล์มสวยๆนะฟิล์มผมว่ามี80กระจกเดิมโตต้านะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อ นะครับ ด้านบนนะฮะหลังคา ที่เป็นซันรูฟนะครับนะซีลแน่นๆนะครับซีลยางไม่มีเปื่อยนะครับนะยางไม่มีเปื่อย นะถือว่าโอเคอยู่นะครับใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ภาษีต่อถึงกันยานะครับกันยาปี68นะครับ สวยๆพี่คันนี้นะฮะ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับเซ็นเซอร์หน้ามีให้2จุดนะครับสัญลักษณ์ตัว โตต้านะครับ แล้วก็มี สีฟ้าอยู่ด้านในนะครับ แต่ไม่ได้เคลือบอะคริลิกนะ คันนี้ถือเป็นตัวรอง Top นะครับสำหรับปี 20 นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันนะครับ มาครับ เมื่อกี้ผมรู้สึกจะพูดว่าไปดูกันต่อในส่วนของภายในนะ <laughs> แต่จริงๆ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะฮะ แล้วก็การสตาร์ทเครื่องและเปิดไฟนะครับ เออนิดนึงพี่ <laughs> นะกินยานิดนึงนะฮะเมื่อกี้นะฮะ ไฟหน้านะครับนะฮะไฟ daytime running light ไฟหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟขอทางด้านล่างเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ ติดปกตินะฮะ ฝั่งทางด้านนี้บ้างนะฮะ นี่ไฟเลี้ยว กระจกมองข้างติดนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ไฟโคมไฟด้านหลังนะ นะฮะจะเป็นอย่างนี้รูปแบบนี้นะครับ ปี 20 นะครับจะใส่มาเต็มเลยนะฮะแล้วก็ ไฟเลี้ยวไฟขอทางนะครับ ติดปกติ ไฟเบรกไฟถอยผมไม่ได้ให้ดูนะครับ นะฮะแล้วก็ไฟ welcome มีติดปกตินะครับ ไฟเลี้ยวตรงนี้ติดปกตินะครับรหัสเครื่องเป็น A25A นะครับทำงานควบคู่กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าในระบบไฮบริดนะฮะให้พละกำลัง 211 แรงม้านะครับนะฮะแรงบิดได้อยู่ประมาณ 200 ต้นๆนะนิวตันเมตรนะครับนะหน่วยเป็นนิวตันเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Camry 2.5G นะตัวนั้นน้ำมันล้วนนะแรงบิดมา 250 เลยพี่ 209 แรงม้าด้วยนะครับถือว่าแรง torque ดึงๆเหมือนกันนะครับแต่คันนี้เน้นเรื่อยๆนะฮะเน้นใช้งานเรื่อยๆนะครับแต่ว่าใน ช่วงกลางถึงปลายผมว่ามาเหมือนกัน นะครับมาเหมือนกันนะสำหรับไฮบริดนะครับนะใครว่าไม่แรงนะครับแล้วก็นี่มาดูห้องเครื่องกันนะครับ นะฮะความสะอาดของตัวเครื่องนะครับ ประเก็นฝาสูบประเก็นฝาวาล์วนะครับ แห้งๆนะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ โหสวยจริงพี่คันนี้นะห้องเครื่องสวยนะฮะ เขาน่าจะดูแลดีนะผมเจออยู่คันหนึ่งที่เป็นรถของบริษัทญี่ปุ่นแห่งนี้แหละนะครับห้องเครื่องเขาสวยนะครับห้องเครื่องเขาสวยจริงนะครับแล้วก็นี่นะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะ ฝาหน้านะครับซีลกาวเดินฝานะลูบไปไม่มีสัก นะครับลูกกลมเม็ดอาร์ต่างๆนะฮะสติ๊กเกอร์คำเตือนนะฮะยังอยู่ครบนะครับนี่สวยๆฝั่งนี้นะน็อตไม่มีขยับนะครับ นะฮะแล้วก็ส่วนของฉนวนกันความร้อนแน่นๆเลยพี่นะครับอุปกรณ์ด้านในนะฮะมาดูกัน น้ำมันเบรกนะครับอยู่นี่นะฮะยางแท่นเครื่องนะครับผมใหญ่ๆเลยนะครับถังพักน้ำนะฮะ ถังพักน้ำแล้วก็ในส่วนของ กรองอากาศนะครับตรงนี้ที่รับอากาศเข้าไปสู่กรองตัวนี้นะครับนะแล้วก็ในเรื่องของ มอเตอร์ไฟฟ้านะที่อยู่นี้ นะครับสีส้มคือระบบพวกสายไฟไฮบริดต่างๆนะครับแผงฟิวส์รีเลย์นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็กล่อง ECU ครับนะฮะครบถ้วนนะคันนี้มีแบตสำรองอยู่ข้างหลังนะสำหรับตัวไฮบริดนะครับนะอยู่ท้ายรถนะฮะส่วนแบตเตอรี่ไฮบริดนะสำหรับคันนี้นะอยู่ใต้เบาะนั่ง แถว2นะครับนะประมาณนี้นะใครสนใจก็ให้ไวนะพี่นะคันนี้ออกห้างอยู่1,639,000นะครับ1,639,000 บาทนะครับ ตัวท็อปที่เป็นตัวพรีเมียมนะฮะตัวนั้นจะเป็น1,799,000นะตีว่า1.8 ล้านนะครับนี่ เครื่องยนต์ขายอยู่ที่ราคา 879,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000นะพี่นะอันนี้ 14,000 15,000ได้อยู่นะครับ 879,000 บาทอ่ะดูราคาอีกที เดี๋ยวกลัวจำผิด 879,000 บาทอ่ะจริงตรงนะครับ เลขไมล์120,000นะครับ เข้าศูนย์ตามระยะนะครับ เปิดศูนย์เช็คได้นะครับ เอกสารคู่มือนะครับมีให้ครบนะครับกุญแจสำรองน่าจะมีนะคันนี้เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนะครับ ไม่ confirm นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแต่ที่ รับมานะฮะบริษัทญี่ปุ่นแห่งนี้นะส่วนมากจะมีกุญแจสำรองมาให้นะครับนี่นะสวยๆนะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทนะมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะครับผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะสามารถรอผลอนุมัติได้ภายใน 2 ชั่วโมงนะครับนะมีบัตรเครดิตนะฮะมีวงเงินนะครับ สามารถเช็คเครดิตได้เลยนะครับถ้าวงเงินขึ้นและ cover ในเรื่องของการเช่าซื้อรถนะฮะราคา cover กับตัวรถที่จะซื้อนะครับก็รับรถกลับได้เลยเหมือนกันนะฮะสนใจมาเช็คเครดิตได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับต่างจังหวัดเงื่อนไขเดียวกันนะครับโอจองได้ที่บัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรเจ้าของบริษัทนะครับผมนะฮะ นะให้ไวนะครับผมนะคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะย้ำกันอีกทีรองท็อปนะครับนะใครหาอยู่ก็ให้ไวรองท็อปไม่มีแค่แจ้งเตือน ก่อนการชนไม่มี แจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับไม่มีการรักษาให้อยู่ในเลนนะครับแล้วก็ Adaptive ที่เป็น Cruise Control นะครับเป็นตัว Adaptive นะไม่มีนะครับนอกนั้นผมว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยพื้นฐานตรงนี้ผมว่าเอาอยู่นะครับแล้วใช้ทักษะในการขับขี่นะครับเอาอยู่แน่นอนพี่นะครับเอาอยู่แน่นอนนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ879,000 บาทโอเค ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะใครสนใจก็ให้ไว อีกคันหนึ่งรู้สึกเพิ่งเข้ามานะเป็นสีบรอนซ์เป็นตัวท็อปพรีเมียมนะครับเดี๋ยววันหลังผมถ่ายให้ดูนะครับเพิ่งเข้ามาเลยเมื่อกี้ผมมาไม่ทันน้องแวบเอาไปแล้ว <laughs> นะครับน้องเอาแวบเอาไปถ่ายแล้วนะครับโอเคฝากติดตามไว้ด้วยนะครับนะฮะลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ